สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว เปิดตำราพรหมชาติล้านนา คนเกิดเดือนสิงหาคม ผู้นำเต็มตัว ลักษณะทั่วไปของคนเกิดเดือนสิงหาคมนะคะ มักจะมีคนรักใคร่ชื่นชม เป็นผู้นำที่ดีได้ และก็ชอบสร้างเกียรติสร้างชื่อให้คนยอมรับ มากกว่าจะคิดแต่เรื่องร่ำรวย จิตใจโอบอ้อมอารีต่อคนรอบข้าง ชอบเรื่องตลก มีเสน่ห์ สุภาพอ่อนโยน ใส่ใจคนอื่น กล้าหาญ ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น มั่นคงเด็ดเดี่ยว เป็นผู้นำเต็มตัว รู้ว่าต้องดูแลปลอบโยนคนอื่นยังไง เคร่งศีลธรรม ความคิดอิสระไม่ค่อยเหมือนใคร รักทั้งการเป็นผู้นำและถูกนำ อ่อนไหวแต่ไม่ค่อยจะอยากยอมรับ รักใคร่และห่วงใยคนอื่น ชอบคบหาเพื่อนฝูงใหม่ๆนะคะ มาดูเรื่องการงานกันบ้างค่ะ เป็นคนอารมณ์ละเมียด ช่างฝัน มีพรสวรรค์เรื่องศิลปะและดนตรี และกลไกการป้องกันตัว ส่วนในเรื่องของความรัก เป็นคนโรแมนติก เนื้อคู่ของคนเดือนนี้อาจเป็นคนต่างชาติหรือลูกครึ่ง จิตใจทิฐิดื้อดึงเชื่อมั่นในตัวเองสูง ถ้าอารมณ์เสียจะปากร้าย แต่ก็ขยันหมั่นเพียร หวังก้าวหน้าก้าวไกลร่วมกับคนเดือนนี้ คนเกิดเดือนนี้จะได้คู่ที่อยู่ร่วมกันจนแก่เฒ่า ลูกคนแรกจะดีมากถ้าเป็นชายนะคะ ข้อเสียก็คือ เอื้อเฟื้อจนเกินไป มั่นใจตัวเองเกินไป เรียกร้องต้องการการยกย่องนับถือ มุ่งมั่นแรงกล้าสุด แถมโกรธง่ายเกินเหตุ โดยเฉพาะเมื่อถูกแหย่หรือกระตุ้น ขี้หึง หุนหันพลันแล่น ยุ่งเหยิงวุ่นวายตลอดเวลา เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดตำราพรหมชาติล้านนาสำหรับทุกท่านที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปของท่านที่เกิดเดือนไหนนั้น ตามมาชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ